ใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงซากุระยกมือขึ้นเลยครับ งานแรกของปีนี้มาแล้วนะครับ เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกหรือว่างาน TITF ครั้งที่ สามสิบ ครับ จะจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮห้าถึงฮหกชั้น แอล จี ครับ จัดขึ้นวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับที่มีแผนเที่ยวช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาแล้วก็ช่วงสงกรานต์นะครับที่จะไปดูซากุระที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสามารถมาเจอพวกเราได้นะครับที่บูธ Japan All Pass นะครับบูธ number เอ ซี สี่เก้าศูนย์ แล้วก็ เอ สี่เก้าหนึ่ง ครับ ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเช้าถึง สอง ทุ่มเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมปี หกแปด นะฮะ มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ถ้าใครมี plan เที่ยวที่จะไปโซนคันไซนะฮะ ก็อยากให้เตรียมตัวนะฮะ เพราะว่าครั้งนี้นะครับ งาน TITF ครั้งที่ สามสิบ นี้นะครับ เจ อาร์ West เขาจัดโปรโมชั่นหนักๆมาฮะมาให้เลยนะฮะ อย่างเช่นตัว เจ อาร์ West คันไซ Y นะครับ ที่แถมตัว Have Fun โอกายาม่านะครับ แล้วก็ตัว เจ อาร์ West ซันโยซันอิน เจ อาร์ West คันไซฮิโรชิมาหรือ เจ อาร์ West ฮิโรชิมายามากุจินะฮะ มีโปรโมชั่นมากมายนะฮะ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง buy one get one free นะฮะ เข้ามาเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ ที่บูธ Japan All Pass นะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับที่มาที่บูธไม่ได้นะครับ เราก็มีแฟร์ที่ออนไลน์เช่นเดียวกันนะฮะ ยังไงก็ช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า นะครับ มาพบกันที่บูธ Japan All Pass นะครับ ที่ เอ ซี สี่เก้าศูนย์ เอ สี่เก้าหนึ่ง นะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮห้าถึงฮหกชั้น แอล จี นะครับผมนะฮะ อย่าลืมนะครับ มีโปรโมชั่นรออยู่ครับผม มาเจอกันนะครับ